คุณนายอึ่งอ่าง คุณนายอึ่งอ่างกินอะไรอะ เขามีการโผล่หัวมามอง ดูควายนี่มันจะเดินเข้าใส่นะเนี่ย ไอ้จรุน ไอ้จรุน ไอ้ยะ อุ๊ย <laughs> จรุนน้อย จรุน จรุนเอ้ย น้ำท่วม ฝนตก น้ำท่วมหมดแล้ว ดูดิ ควายกินอะไรก็ไม่รู้ คุณนายอึ่งอ่าง ยิงกุ ฝนตกทุกวันเลย ตกได้ตกดี คุณนายอึ่งอ่าง กินอะไรล่ะ
ไหวเก่งๆแน่
นู่นแหละฉันนี่ฉันรอน้ำเยอะอยู่ โอ้ยเมื่อวานมีแต่น้ำอยู่
คุณนายอึ่งอ่าง คุณนายอึ่งอ่างกินอะไรอะ เอ้ย เอ้ย นู่ ข้างหลังอะ นู่น ดูอีตัวนั้นมันข้ามถนน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดน คุณนายอึ่งอ่าง ฮิงกุกินอะไรไม่รู้ น้ำท่วมหมดแล้วนะ ถ้าเป็นวัววัวไม่กินนะแบบเนี้ย แต่ควายคอกนี้มันดีหน่อยที่ว่ามันกินไม่เลือก อะไรมันก็กิน เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ครึ้ม อะไรก็ไม่รู้ ลูกใครวะ โผล่หัวมามองอีก เขามีการโผล่หัวมามอง แบตก็ใกล้จะหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนนะ <coughs> จะมารวมฝูงกันแล้ว ดูควายนี่มันจะเดินเข้าใส่นะเนี่ย มันเห็นไอ้เผือกอะดิ มันเห็นไอ้เผือก ไอ้เผือกน้อย ควายไปแล้วนะ มันจะเข้าโรงเรียนนั่นน่ะ
กินนะ
อยู่ตรงนี้แหละ วันหนึ่งไม่ต้องไปไหนไกล วันนี้อยู่ใกล้หมู่บ้าน หญ้าก็พอมีให้กินอยู่
บัว มีควายไหมฝั่งนู้นอ่ะ อ๋อ นึกว่ามึงเฝ้าไว้
อีกุดเอ้ยอีกุด กุดน้อย รีบกินนะมึง อร่อยจังเลย เป็นควายที่น่าสงสาร โดนแต่เขาทำบาป รีบกินนะจ๊ะ รีบกิน รีบกินนะจ๊ะ ช่วงนี้ฝนตกได้ทุกวันเลย บรรยากาศการเลี้ยงควาย เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดดจ้า เดี๋ยวก็ครึ้ม แต่ละวัน ไอ้จรุน ไอ้จรุน ไอ้ยะ อุ๊ย <laughs> จรุนน้อย จรุน จรุนเอ้ย ไอ้จรุนน้อย จรุน แหมหยิ่งจังเลยนะเราอะ หยิ่งนะทุกวันเนี้ย อุ๊ย <laughs> จรุนสมชื่อเลยนะมึงนี่ฮะ ไม่น่าโตเลยมึงอะ คิดว่าจะไม่โตได้ขนาดนี้นี่ แคระแกนหมดแล้วมึงน่ะ รีบกิน จะได้รีบโต ดูดากเขา ตูดเขา ตูดสเวต ตูดเหี่ยว พยาธิกินแล้วมึงอะ ท้องป่อง ท้องย้วยแล้ว ไม่น่าโตเลยมึง ตอนตัวเล็กๆก็น่ารักแหละ โตมาน่าถีบ อีเถิก เถิก เดี๋ยวมึงโดนอยู่เนี่ย เถิกหนึ่ง เถิกสอง ยังไม่ได้ยิน หูตึง เดี๋ยวมันจะโดนไม้เรียวแล้ว หูมันก็จะโล่งสว่าง ได้ยิน